สวัสดีครับโชคดีมีช่างนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในส่วนของปัญหาเครื่องเลื่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยมารุยาม่านะครับ เก่าญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าเอามาซ่อมนะครับตรงนี้ตัวนี้เจ้าของเป็น น่าจะอยู่แถวนนท์นะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับนนทบุรีนะครับ ตัวนี้อาการก็คือสตาร์ทติด ยาก หรือว่าบางทีติดแล้วก็เร่งแบบ ไม่ค่อยเนียนนะครับ พอเร่งไปแล้วมันชอบดับนะครับ ปัญหาลูกค้าก็บอกว่ามันสาเหตุคือเร่งดับนะครับ ร้อนดับนะครับ เครื่องก็คือแบบใช้ไปแล้วร้อนดับนะครับ แล้วก็บาร์โซ่เสียนะครับ ตัวนี้ก็แกะออกมาดูนะครับ ตัวบาร์ยึดน็อตนะครับ ตัวยึดน็อตบาร์นะครับ หักครึ่งไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วอีกตัวก็รูดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนทั้ง2ตัวเลยนะครับ ตัวนี้ก็ รูไม่น่าจะเสียนะครับ ก็น็อตแค่เสียแค่น็อตนะครับ เดี๋ยวเราจะจับน็อต2ตัวนี้ออกแล้วก็เอาน็อตตัวใหม่ใส่เข้าไปนะครับ ตัวนี้นะครับ น่าจะไม่ต้องฝังเกลียวทองเหลืองนะครับ ก็แค่ไขน็อตตัวเดิมออกนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่ใส่ไปเพราะเกลียวจะเท่ากันนะครับ ก็จะไม่ใช่เกลียวแท้นะครับ จะเป็นเกลียวแบบที่ร้านเรา ขายอยู่นะครับ มันก็จะเป็นตรงรุ่นนะครับ เครื่องตัวนี้ก็น่าทรงก็น่าจะเป็นต้นแบบของพวก 3,800 นะครับ ที่เขาทำขายนะครับ ทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะใส่ไอ้สลักล็อกบาร์ใหม่นะครับ เป็น2ตัวนะครับ ก็ใส่ไปแล้วตัวหนึ่งตัวนี้ทำให้ดูนะครับ การใส่นะครับ ก็จะใส่ล็อกเกลียวด้วยนะครับ การคลายนะครับผมเนี่ยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ในส่วนของการเปลี่ยนน็อตนะครับน็อตยึดบาร์ตัวนี้นะครับ ผมเสร็จแล้ว เนี่ยลักษณะหน้าตาพอใส่เสร็จก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ ก็เสมอกันนะครับ ไม่มี เบี้ยวออกหรือว่าแยกปลายอะไรอย่างนี้นะครับก็คือใส่บาร์ใส่ที่ครอบโซ่ก็ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนตัวน็อตเดิมก็ทิ้งไปนะครับ ตัวนี้ลักษณะหน้าตาก็เนี่ยครับ ให้ดูกันอีกรอบหนึ่งเนาะ โอเคครับแล้วในส่วนปัญหาของอีกหนึ่งปัญหาที่เร่งดับไม่ใช่เร่งดับเร่งดับด้วยนะครับ แล้วก็เวลาใช้ไปสักพักก็เหมือนน้ำมันขึ้นไม่ทันนะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราจะลองทำการล้างคาบูก่อนครับเพราะลูกค้าบอกว่ามันค่อนข้างจะติดยากด้วยนะน่าจะมีส่วนจากคาบูแล้วครับเพราะดูลักษณะแล้วก็คือมันจะมีพวกเศษขี้เลื่อยอะไรเงี้ยเข้าไปนะครับเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหม คือขี้เลื่อยจับเต็มเลยนะครับ ก็น่าจะไปอุดตันระบบทางเดินน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทำการล้างดูก่อนนะครับ เนี่ยครับถอดเช็คนะครับ ก็ข้างในก็ถอดแล้วเรียบร้อยแล้วตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะครับ ก็เราคือเราถอดเราล้างข้างนอกล้างขี้เลื่อยออกแล้วก็เราก็ถอดมาเช็คนะครับ ปัญหาที่เจอก็คือตัวเนี้ยครับเนี่ยผ้าปั๊มที่หล่นอยู่เนี่ยนะครับ จะให้ดูช้าๆนะครับ มันแข็งนะครับ มันค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ มันไม่ได้ให้ตัวนะครับ มันจะไม่นิ่มเหมือนที่แบบว่า ผ้าปั๊มใหม่นะครับตัวนี้ก็คือปัญหาน่าจะอยู่ตรงนี้ด้วยครับที่ผ้าปั๊มนะครับเดี๋ยวเราจะทำการ ล้างคาบูเปลี่ยนผ้าปั๊มเปลี่ยนปะเก็นทั้งชุดเลยนะครับตัวนี้ในส่วนของชุดปะเก็นและชุดผ้าปั๊มนะครับเราจะใช้ของ 3,800 เลยนะครับตัวนี้ก็คือจะเป็นทรงเดียวกันเลยครับใส่กันได้เลยนะครับในส่วนของไอ้พวกชุดคาบู ไอ้ชุดซ่อมคาบูนะครับพวกผ้าปั๊มพวกปะเก็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ครับหลังจากเราล้างเสร็จนะครับล้างหมดเลยนะครับนี่ท่อลม ท่อกรองนะครับกรองอากาศนี้นะครับคือล้างออกให้หมดเลยครับ ก็คือกรองอากาศตัวนี้ค่อนข้างจะเป็นถ้าเป็นงานแท้มันค่อนข้างจะดีนะครับมันเป็นพลาสติกทั้งตัวเลยนะครับมันจะไม่ได้เป็น ไอ้มุ้งเหมือนของพวกงานจีนนะครับตัวนั้นจะเสียง่ายกว่าแต่ตัวนี้ค่อนข้างแข็งแรงครับนะครับล้างให้สะอาดเลยครับขูดปะเก็นเดิมออกให้หมดนะครับ แล้วก็แยกชิ้นส่วนออกมาล้างให้หมดเลยครับพวกเข็มปรับน้ำมันอะไรพวกนี้นะครับตัว H ตัว L เข็มลูกเร่งลูกลอยนะครับตัวนี้เสร็จเรียบร้อยครับ โอเคครับเราประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาทำการทดลองนะครับทดลองสตาร์ทเครื่องดูว่าเครื่องติดง่ายหรือเปล่ามีปัญหาตรงไหนหรือเปล่าเร่งฟอดอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ นี่ครับตัวนี้ก็คือพอเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ค่อนข้างที่จะติดดีเลยครับติดง่ายด้วยครับปัญหา ส่วนตัวคิดว่าที่ปัญหาที่ลูกค้าบอกว่าติดยากแล้วก็เร่งดับแล้วก็พอหรือว่าใช้ไปสักพักก็มันจะร้อนดับอะไรเงี้ยปัญหาน่าจะเกิดมาจากไอ้พวก ผ้าปั๊มนะครับผ้าปั๊มแข็งแล้วก็ระบบทางเดินน้ำมันติดขัดนะครับตัวนี้น่าจะไม่มีปัญหาอะไรเยอะแยะครับ ก็ล้างคาบู เปลี่ยนน็อตหลักนะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับถึงจะเป็นเก่าญี่ปุ่นแต่ว่ามันใช้อะไหล่ของ 3,800 นะครับตัวนี้น่าจะเป็นต้นแบบของตัว 3,800 แล้วครับที่เราใช้กันอยู่ครับ นี่ครับตัวนี้แล้วก็ ซ่อมง่ายครับไม่มีปัญหาครับอะไรก็คือเทียบใส่ได้เลยครับตัวนี้ โอเคครับมาดูเราทำความสะอาดรอบๆตัวเรียบร้อยนะครับประกอบอะไรเสร็จหมดแล้วเนาะตัวนี้ครับผม นี่เสร็จแล้วลองสตาร์ทดูอีกทีนะครับใส่กรองอากาศใส่อะไรครอบฝาครอบอะไรเรียบร้อยลองสตาร์ทลองเร่งดูนะครับ ว่าติดขัดตรงไหนหรือเปล่ามีสะดุดอะไรยังไงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวให้ฟังเสียงดูครับ ก็สรุปเลยนะครับ เครื่องตัวนี้ที่มีปัญหาก็คือตัวคาบูเสียไม่ใช่คาบูเสียครับไอชุดผ้าปั๊มเสียนะครับแล้วก็ชุดประเก็นเราก็เปลี่ยนไปทั้งชุดเลยนะครับโดยใช้รุ่นนี้สามารถใช้ไอตัว ชุดซ่อมผ้าปั๊มหรือว่าคาบูทั้งตัวเลยนะครับของ 3,800 ได้เลยนะครับลงกันได้นะครับตัวนี้ แล้วก็ เนี่ยครับมันก็จะเหมือนกันหมดเลยนะครับก็จะต่างกันแค่รูดูดน้ำมันนะครับก็อาจจะต้องดัดแปลงนิดหน่อยแต่ว่าทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับชุดผ้าปั๊มชุดประเก็นอะไรเงี้ย แล้วก็แม้กระทั่งตัวคาบูครับถ้าเกิดเสียหายจริงๆคือใช้ไม่ได้แล้วก็สามารถจับ 3,800 ลงได้เลยนะครับตัวนี้ แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือตัวน็อต ยึดบาร์นะครับยึดบาร์โซ่นะครับ2ตัวนะครับเราเปลี่ยนให้ลูกค้าไปแล้วนะครับในส่วนของงานในวันนี้ก็จบแล้วครับตัวนี้ลูกค้าก็ สามารถรับไปแล้วก็ส่งให้ลูกค้ากลับไปได้เลยนะครับตัวนี้ก็ลูกค้าก็สามารถเอาไปนำไปใช้ได้เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับงานก็จบนะครับตัวนี้ก็ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีปัญหาว่า ตัวร้อนดับเร่งดับอะไรเงี้ยมันบางทีมันไม่ได้อยู่ที่คอยนะครับเราลองไล่ดูให้ดีก่อนนะครับว่าตัวคาบูตัวทางเดินน้ำมันอะไรของเราเงี้ยมันสะดวกหรือเปล่านะครับเราจะได้ไม่ต้องไปเสียเรื่องคอยไฟอะไรอย่างนี้นะครับยังไงก็ฝากให้ตรวจเช็คกันดูด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม